นี่ก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมสำหรับคนที่ ผ่านกฎแล้วก็ยังไม่ผ่านกฎ YouTube นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับผมสำหรับ10,000 Subscribe สำหรับช่องยิม ชาแนลนะครับผมทำมานานมากก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนที่ยังไม่ผ่านกฎนะครับผม 4,000 ชั่วโมงแล้วก็ 1,000 คนติดตามนะครับตอนนี้ถือว่าได้ 10,000 ซับก็ถือว่าดีมากๆแล้วครับผมต่อไปก็คือ หลักแสนแต่ว่าไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับผมก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยิม ชาแนลด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเรามากินกุ้งเผาด้วยกันนะครับได้กุ้งเผาจากทะเลมาสดๆเลย นะครับ อันนี้เป็นไซส์ไม่ใหญ่มากครับไซส์กลางๆเดี๋ยวดูความแน่นของมันก่อน นี่ครับ มาสำหรับคำแรก โอ้ อันนี้แบบเป็นๆนะครับ แบบออกซิเจนมาเลย โอ้แน่นมาก นะครับกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม คำแรก ขออนุญาตใช้มือดีกว่านะ นี่เลย หักออกมาอย่างนี้เลย อืดนี่นะครับ โอ้ย นี่ครับ เอาแบบเต็มคำนะครับเด้งๆเลย เดี๋ยว ชิมมันกุ้งก่อน นี่ครับ นี่เป็นมันกุ้ง มันกุ้งครับมันเป็นกุ้งไข่ บอกเลยว่าสุดๆครับ นี่เลย แกะนะครับ ยอมเลอะยอมเลอะ ทุกกำลังใจนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องยิม ชาแนลเลยครับ สุดยอดสุดยอด ไม่เหลือครับ มานะครับ เดี๋ยวแรกกินมันมันก่อน นี่ มันที่หัวกุ้งนะครับ จิ้ม ซดเข้าไป เด็ดเด็ด โอเคครับ โอเคครับ นี่ครับ ลอกเลยครับ ปึ๊บอย่างเงี้ยครับ เด้ง เนื้อล้วนๆนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ต้องแกะเปลือกมันก่อน งัดออกมาขออนุญาตใช้มือนะครับ ไม่สะใจ ผมเรียกว่าแซ่บ ให้หมด นี่ครับ กินมันกุ้งก่อน งัดออกมาไปอีก กุ้งเผามันจะออกหอมมากเลยนะ ล้วนๆ แล้วงับ เอาให้หมดให้เหลือ นะครับ ฉีกออกไปเปลือกมันนะ ฉีกออกไป ให้เหลือแต่ตัวกุ้งไว้ นี่ครับ ดึงโอ้ย บอกได้คำเดียวว่างับเท่านั้นนะครับ ไปให้หมด แกะครับ ลุย นี่เลยอุ้ยหลุดหลุดหลุด หมดหมดหมดเปลือก อันนี้กุ้งระยองนะครับสดมาก เอาแบบเป็นๆมาเลย หมดครับ ครับผมก็คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องๆที่รับชมตั้งแต่ต้นคลิปนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องยิม ชาแนลด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องยิม ชาแนลด้วยครับผมแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง น้องใหม่ช่องหลายๆช่องที่ว่าเริ่มที่จะทำ YouTube นะครับผมก็ขอให้ผ่านกฎเร็วๆนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับผม